กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มากับความเยือกเย็นมากๆครับคุณผู้ชมเมื่อเช้านะดูพยากรณ์อากาศในโทรศัพท์อำเภอพิมาย 12 องศา โอ้ที่ทุกท่านอยู่จังหวัดนั้นเป็นยังไงบ้างครับก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันเผื่อมีจังหวัดไหนต่ำกว่าคือแบบหนาวมากแบบเมื่อคืนนะปกติผมจะเป็นคนที่แบบว่า ถ้า ไม่เปิดแอร์นะก็ต้องเปิดพัดลมเพื่อให้อากาศถ่ายเทแต่คือแบบ เมื่อคืนนอนเปิดไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม แม้กระทั่งพัดลมนะคือเย็นมากกระจกแบบ กระจกที่เป็นหน้าต่างอ่ะคือแบบความเย็นมันเข้ามาแบบเย็นหัวเลย นะนี่ก็แต่ชุดทำงานยังอยู่ข้างในอยู่นะ <laughs> ก็ต้องใส่กันหน่อยแหละช่วงนี้หนาวมากครับคุณผู้ชมก็ยังไงก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับใกล้จะปีใหม่แล้วนะเดี๋ยววันนี้พอดีเมื่อกี้ขับรถเข้ามานะครับมีรถมาส่ง นะครับมี X Series อยู่หลายคันเลยครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้เซลต้นพาไปดูดีกว่าว่าเผื่อเป็นรถท่านใดที่จองอยู่นะครับเผื่ออยากจะเห็นว่าเฮ้ยรถตัวเองเนี่ยมาลงแล้วจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาทำงานก่อนปีใหม่อีกอยู่ประมาณสัก10 11 วันนะครับประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยคือตอนนี้แบบจับโทรศัพท์ไปมือก็ชาไปคือแบบเย็นมากต้องใส่ถุงมือแต่ใส่ถุงมือมันจับโทรศัพท์ไม่ถนัด มันกดไม่ถนัดนะครับนี่คันแรกครับคุณผู้ชม อันนี้ผมมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นลูกค้าของผมอยู่อำเภอ ตำบลหนองพวงอำเภอจักราชนะครับล่าสุดเพิ่งไปจองมาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับลูกค้าจองเป็น LDA ยกสูงถ้าเกียร์ธรรมดานี่ใช่เลย นะใช่เลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมคันเกียร์ นะครับราคารถ 840,000 บาทสำหรับเจ้า Highlander LDA นะครับนี่ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะฮะคุณผู้ชมมีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมาให้นะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนะเป็นแม็กขอบ 17 นะครับนี่ลายใหม่ ลายเนี้ยผมชอบมากเลยเวลาแบบต้องล้างรถส่งมอบเนี่ยโอ้โหแบบสบายใจมากไม่ต้องล้วงนิ้วเยอะ นะครับคือ ช่องรูมันใหญ่นะครับล้างง่ายชอบมากล้างง่ายสำหรับลายนี้มีบันไดข้างมาให้นะครับมือเปิดประตูโครเมียม นี่แม็กด้านหลังแล้วก็ ไฟท้ายนี่เป็น LDA นะครับอันนี้ต้องบอกกันตามตรงว่าสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากเล่นถึงตัวแทเพราะว่าค่างวดแพงกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเล่น LDA ก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆถ้าเราเป็นคนที่สมมุติว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเบาะหนังอยู่แล้วนะครับคือต้องบอกว่า LDA เนี่ย ภายนอกเขาก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตัว Z สักเท่าไหร่นะในเรื่องของความสวยนะครับอาจจะแตกต่างกันที่ล้อแม็ก นะครับแต่ตรงนั้นก็คือถ้าอยากไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนได้เนาะแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง ไฟหน้าไฟท้ายนะครับเดี๋ยวอย่างเงี้ยไฟท้ายก็ LED ก็ถ้าถามผมก็ว่าเล่นได้นะ ใช่เล่นได้นะไม่จำเป็นต้องแบบว่า อาจจะไปถึงตัว Z เลยแต่ถ้าบางคนบอกว่าตัว Z ดีกว่าชอบตรงอันนั้นก็ดีแต่ถ้าบางคนบอกว่าผมอยากได้4ประตูยกสูงสักคันหนึ่งแต่ผมไม่อยากผ่อนแพงนี่ LDA ก็ได้ นะครับก็ขายเยอะนะ LDA นะครับก็ซื้อได้ นะครับนี่มีจอ7นิ้วนะครับพร้อมกล้องถอยให้วิทยุก็ควบคุมที่พวงมาลัยนะครับฟังก์ชันพื้นฐานก็เรียบร้อยหมดนะครับผม นะความสูงอะไรก็เท่ากันหมดแต่มันที่อันนี้มันดูไม่สูงเท่าตัว Z เพราะว่ามันแตกต่างที่ล้อ นะครับแต่จริงๆถ้าเปลี่ยนล้อเท่ากันก็สูงเท่ากันนะครับ นี่ X Series ครับผมคันนี้นะผม เป็นคันหนึ่งคือที่ผมลุ้นมากๆนะครับแต่คิดว่าน่าจะใช่เพราะเห็นเลขเครื่อง นะครับคือคันนี้นะคุณผู้ชมเป็นเกียร์ออโต้ นะครับซึ่งลูกค้าผมอะจองเมื่อช่วง ต้นเดือนนะครับต้นเดือนนะแล้วก็อยากรับวันที่21วันนี้ก็19แล้วนะครับรถก็มาลงทันครับเดี๋ยววันนี้นะครับเร่งสั่งแต่งให้เลย ราคารถคันนี้ก็อยู่1ล้านทอน1บาท <laughs> นะครับราคา 992,000 นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นสีขาวมุกอย่างนี้ก็บวกเข้าไปอีก 7,000 นะฮะก็อย่างที่บอกครับ1ล้านทอน1บาทนะ สติกเกอร์ด้านหน้านะครับคาดหน้าฝากระโปรงกระจังดำแดง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟตัดหมอก LED นะครับนี่สเกิร์ตด้านหน้ามาเรียบร้อยหมด นะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับเป็นสีที่ แพงที่สุดใน X Series นะครับก็ต้องแพงกว่า 7,000 แน่นอนนะครับ มี sport bar ข้างหลังมาให้ นะครับนี่ กันชนท้ายเป็น2 step นะครับ เป็น2ขั้นเลยกว่าเรียกเป็น2ขั้นบันไดเนาะจะเรียกง่ายกว่านะครับก็มีขั้นล่างก็ทำให้เหยียบขึ้นข้ามง่าย แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับ X Series ช่วงนี้ X Series ทยอยมาเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม นี่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นะครับเกียร์ธรรมดา 952,000 นะครับช่วงนี้จำราคารถไม่ค่อยแม่นนะเพราะต้องบอกว่า ปีนี้อีซูซุเปลี่ยนราคามา2รอบอะ เหมือนเปลี่ยนช่วงกลางปีรอบหนึ่งแล้วก็มาช่วงตุลาอีกรอบหนึ่งก็เลยสับสนกันไปหมดนะครับพอจะจำได้ก็เปลี่ยนก็เลยสับสนไปหมดนะครับถ้าพูดผิดในบางคลิปก็ขออภัยนะยังไงก็สอบถามอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ นี่อีกหนึ่งคันมี X Series มาทั้งหมด3คันนะแล้วก็4ประตูยกสูง LDA 1คันเดี๋ยวดูคันนี้เกียร์อะไร คันนี้ก็เกียร์ธรรมดานะครับก็ที่ลงรอบนี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นเจ้าตัว X Series 4 ประตูยกสูงนะครับเป็นสีเทาโอเพกหรือเทาแลมโบ นะครับ2คัน นี่2คันนี้นะครับเกียร์เดียวกันเครื่องเดียวกันสีเดียวกัน นะครับแล้วก็มีเจ้าตัวสีขาวที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับที่เป็นเกียร์ออโต้มาลงนะครับแล้วก็ Highlander LDA นะครับสีเทาโอเพก นะครับหรือเทาแลมโบนะก็มีเทาแลมโบหมด3คัน นะครับสีขาว1คันก็ต้องบอกว่าในเรื่องของสีเนี่ยก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลละกันนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ได้บอกว่าสีไหนสวยกว่ากันนะเพราะว่า มันแล้วแต่คนชอบอะบางคนชอบสีบอลก็ว่าสีบอลสวยกว่าบางคนสีดำก็สีดำสวยกว่าแต่ถ้าสีไหน เงาสุดอะคือสีดำสำหรับผมนะ แล้วก็การดูแลมันจะลดหลั่นกันมา ยิ่งสีเข้มยิ่งดูแลยากก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นถ้าให้ผมเรียงนะสมมุติตอนนี้รถมีสีสีเนาะสีดำสีเทาสีบอลเงินสีขาวมุกนะ สำหรับผมนะ ผมว่าสีดำดูแลยากสุดลองมาก็สีเทา แล้วก็สีบรอนซ์แล้วก็สีขาวสีบรอนซ์กับสีขาวเนี่ย บอกไม่ได้ว่าคือมันพอๆกันแต่ถ้าสีดำอ่ะผมว่าน่าจะยากสุดสีเทานี่ก็รองลงมาเพราะว่ายิ่งสีเข้มอ่ะครับคุณผู้ชมเวลาที่เราทำอะไรเขารุนแรงและเขาเป็นรอยมันจะขึ้นเห็นชัดนะครับแต่ถ้าสีขาวกับสีบรอนซ์เนี่ย คือเป็นสีที่แบบอ่ะดูรถทั่วๆไปก็ได้เวลาเป็นรอยมาบางทีดูแทบไม่รู้เลยถ้าไม่ดูใกล้จริงนะครับเพราะรถสีเข้มมันก็เวลาโดนรอยมันจะชัดเพราะว่าอย่างรถส่วนตัวผมเองก็ไอ้สีเทาอะเทาดำอะโอ้อันนั้นก็พอสมควรเหมือนกันเวลาแป๊บเดียวล้างแป๊บเดียวเป็นฝุ่นก็ขึ้นชัดแต่ว่าก็แล้วแต่ความชอบยังไงเราซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับราคาแพงๆก็หมั่นดูแลเอาจะสีไหนก็เลือกตามความชอบตรงนั้นอย่าเพิ่งไปซีเรียสนะครับ โอเคผมไปเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันวันนี้มาโม้พอแล้ว <laughs> นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ